สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับน้าน้อยคือเก่าเนาะ มามื้อนี้น้าน้อยสิพาเพื่อนๆมาเช็คเบิ่งช่องของเฮาเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ฟิวเจอร์ต่างๆของช่องยูทูบของเฮาเนาะจ้าเนาะ ว่ามีวิดีโอติดเหลืองบ่ หรือคอมเมนต์เป็นสแปมบ่ แล้วก็เวลาในยูทูบของเฮาเนาะจ้าเนาะ ที่เวลาเฮาทำไป ก่อนอื่นเบิดเฮาก็สิเข้าในไอ้ Google Chrome เด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดบ่มีก็ไปดาวน์โหลดมา แล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลเนาะจ้าเนาะ แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ Google Chrome เด้อจ้าเด้อ เฮาจะบ่เข้าทางหน้าแอปโดยตรงเด้อจ้า วิธีนี้เฮาจะเข้าด้วย Google Chrome พอเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้เนาะ ให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า YT เนาะจ้ะเนาะ YT Studio อันนี้ก็เป็นที่น้าน้อยเคยค้นหาแล้วเนาะจ้ะ ก็จะมีค้างไว้หน้าจอของน้าน้อยเนาะ กดเข้าไปเลยค่ะ YT Studio เนาะจ้ะ พอกดมาแล้วก็เป็นหน้านี้ ให้เพื่อนๆกดไอ้ตัวแรกเด้อจ้ะเด้อ กดตัวแรกกดเข้าไปจ้ะ พอกดเข้ามาแล้วจะมาสู่หน้านี้เนาะ ถ้าบางคนก็สิแล่นเข้าแอปเลยจ้ะ บางคนก็สิมานี่ ให้เพื่อนๆกดตัวใส่ไอ้นี่เด้อจ้ะ ข้างล่างนี่เด้อ บ่แม่นไอ้ตัวข้างบนเด้อจ้ะ ไอ้ตัวข้างบนมันเข้าผ่านแอปเนาะจ้ะ กดมาแล้วก็รออีกแป๊บนึงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สิเข้ามาสู่หน้านี้เนาะจ้ะเนาะ บางคนน่ะจะบ่เข้า จะบ่เป็นรูปฟันเฟืองเนาะจ้ะ พอกดไอ้ YT แล้วก็จะวิ่งเข้าหน้านี้เลยเนาะ แต่ของน้าน้อยจะเข้าแอปตัวนั้นก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ค่อยเข้ามาตัวนี้ พอมาแล้วก็คือหน้าต่างๆ ที่เฮาจะมาเช็คดูเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เห็นบ่นี่ ก็จะเป็นหน้านี้เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็คือวิดีโอของเฮาล่าสุดของน้าน้อยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ก็คือผู้ติดตาม แล้วก็เวลาการดูล่าสุดของน้าน้อยได้กี่ชั่วโมงล่าสุดเนาะ แล้วก็บ่ทัน ถ้าเฮาอยากดูเวลาเพิ่มเติมของเฮาก็กดคำว่าเพิ่มเติมเด้อจ้ะเด้อ เวลารวมทั้งเบิดของเฮาอะเนาะจ้ะ ว่าได้กี่ชั่วโมง แล้วก็บัดทีนี้น้าน้อยก็สิพาเพื่อนๆมาเช็คไอ้ข้อความที่เป็นสแปมเนาะจ้ะ เข้าตรงสามเหลี่ยมเห็นบ่จ้ะ แล้วก็จะเป็นรูปจั่งซี้เนาะ รูปช่องของเฮา แล้วก็มีข้อความ กดเข้าไปคำว่า ข้อความคิดเห็นเนาะจ้ะเนาะ กดมาแล้วก็จะมาสู่หน้าแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ พอสู่หน้าแบบนี้แล้วเฮาก็เบิ่งเลยจ้ะเด้อ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตเห็นว่าจ้ะ จะมีสามช่องเนาะจ้ะเนาะ ช่องแรกจะเขียนว่า เผยแพร่ เผยแพร่แล้ว ช่องที่สองจะว่าระงับเพื่อรอตรวจสอบเนาะจ้ะเนาะ ช่องที่สามก็ว่าอาจจะเป็นสแปมเนาะจ้ะเนาะ ในนี้เฮาก็ไอ้สองช่องแรกนั่น ช่องกลางที่ว่ากักเพื่อรอตรวจสอบ น้าน้อยก็บ่ฮู้ดอก น้าน้อยก็กดมาที่ช่องที่สามเนาะ อาจเป็นสแปม นี่ก็บ่มีเนาะจ้ะ ข้อความเป็นสแปม น้าน้อยลบออกเบิดแล้วเนาะจ้ะ แล้วก็ทีนี้เฮาก็สิมาเช็คเบิ่งอัน อันนั้นเนาะจ้ะ เช็คเบิ่งอีหยังล่ะ ต่อไป เช็คเบิ่งอันฟิวเจอร์ต่างๆ ของเฮาแหละ น้าน้อยก็สิกดเข้าไปตรงนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ กดไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาอยากเบิ่งอันใดเฮาก็กดไป น้าน้อยก็สิกดอันวิดีโอเนาะจ้ะเนาะ น้าน้อยสิเบิ่งวิดีโอของเฮาเนาะจ้ะ ว่าติดเหลืองบ่เนาะจ้ะเนาะ อันเฮาเบิ่งบ่อนใดติว่าวิดีโอเฮาติดเหลือง เห็นดวงตาสีเขียวๆ บ่จ้ะพี่น้อง นั่นแหละ ถ้าดวงตาสีเขียวๆ น่ะ อันของเฮาบ่ติดเหลืองเด้อจ้ะเด้อ วิดีโอบ่ติดเหลืองเนาะจ้ะเนาะ ดวงตาเลือกๆ นะเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เวลา มีเวลา มีคำนวณการดูกี่ครั้งกี่ครั้งให้เฮาดูเบิดเนาะจ้ะเนาะ นี่ละจ้ะ ดวงตา ถ้าผู้ใดติดเหลือง ดวงตาตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเนาะจ้ะเนาะ วิดีโอติดเหลือง ติดเหลืองที่เฮาว่ากันเนาะจ้ะ แต่นี่เฮาก็สำรวจเบิดแล้ว ของน้าน้อยก็บ่มีเนาะจ้ะเนาะ บ่ติดเหลืองเนาะ และเฮาก็ไล่เบิ่งวิดีโอของเฮาเบิดทุกอันเนาะจ้ะเนาะ เช็คเพื่อในอนาคตของเฮาเนาะจ้ะ เช็คไปเพื่อเวลาเฮาจะเปิดสร้างรายได้จะบ่ได้ติด แล้วหลังจากนั้นเฮาก็มากดสามเหลี่ยมอีกเนาะจ้ะเนาะ เพื่อขยายช่อง กดไปดูเวลาเด้อจ้ะเด้อ บัดนี้เด้อ น้าน้อยก็สิพาเพื่อนๆ มาดูเวลาเนาะจ้ะเนาะ กดตรงสามเหลี่ยมเนาะจ้ะ เข้ามาก็จะเป็นเวลา 28 วันของน้าน้อยเนาะ เวลาล่าสุดเนาะจ้ะเนาะ นี่ ถ้าผู้ใดอยากดูเวลาเต็มเนาะจ้ะ ให้กดคำว่าตัวหนังสือเล็กๆ เห็นบ่จ้ะ ใต้นี่เนาะ คำว่าดูเพิ่มเติมนี่เนาะจ้ะเนาะ เฮาจะเห็นมีเวลาคำนวณทั้งเบิดของเฮาเนาะจ้ะ ทั้งเบิดที่เฮาทำมาน่ะ จะมีเวลาคำนวณทั้งเบิดเนาะ ดูเพิ่มเติม กดคำว่าดูเพิ่มเติมเด้อจ้ะเด้อ จะมีเวลาทั้งเบิดที่เฮาทำมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งน่ะ แล้ววิดีโอต่อไปน้าน้อยสิทำบอกเด้อจ้ะเด้อ ว่าเฮาเบิ่งเวลาทั้งเบิดอยู่บ่อนใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เวลาคร่าวๆ 28 วันที่เฮาทำมาเนาะจ้ะเนาะ ได้ 200 กว่าชั่วโมงเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะ กดไปที่ข้อความคิดเห็นคือเก่าเนาะจ้ะ ข้อความคิดเห็นของเฮานี่เห็นบ่ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าข้อความติดสแปม แล้วก็กลับคืนมาสู่หน้าของเฮาเนาะจ้ะเนาะ น้าน้อยก็พาเพื่อนๆ เบิ่งจนครบแล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วคันผู้ใดอยากฮู้ฟิวเจอร์ต่างๆ อีหยังก็อยู่ในหน้านี่แหละจ้ะ กดเบิ่งเอาเนาะจ้ะ ไล่เลี่ยเบิ่งตรงสามเหลี่ยมเนาะจ้ะ กดเบิ่ง แล้วก็กดเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ เข้าไปเบิ่งนี่แหละ อยู่ในนี่แหละจ้ะเนาะ จะบอกเบิดทุกอย่างเนาะจ้ะ อันน้าน้อยก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้ะเด้อ คันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้น้าน้อยนำนี่เด้อจ้ะเด้อ บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณเด้อจ้ะที่เข้ามารับชม เข้ามาติชมเนาะจ้ะเนาะ เข้ามารับชม ผิดพลาดบ่อนใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ ถ้าบ่เข้าใจก็ฟังบ่อยๆ ฟังดูๆ เอาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย